มันเริ่มแบบขยายตัวแล้วคุณผู้ชม เริ่มเป็นเส้นแล้วอ่ะ
นั่น ไม่ใช่ละเราเหี่ยงจากกันเนี่ย
เตาแห้งเตาแห้ง
โอ้หมกขนาดเนี้ยนี่
โอ้ยสีเปลี่ยนแล้วครับออกยำเตาสุดครัวไผ่ครับ
กินละ
เครื่องประมาณนี้ครับผม
ความขนาด
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับ นี่วันนี้ผมได้นี่มาครับผม อันนี้คือเตานะครับ เตาหรือเทานั่นเอง อันนี้เป็นแบบแห้งนะครับ เดี๋ยวนำไปหาพ่อกันไป ไม่รู้ว่าพ่อจะทำอะไรกิน จากตอกผิงไฟ
ตอกไทยหนาว
เอ้ยนี่แหละหนาวมาก
อย่างนั้น
ของเด็ด
ของเด็ด
ดูกันอะไรเอ่ย
โอ้เราเหี่ยงจากกันเนี่ย
เตาแห้งเตาแห้ง
โอ้หมกขนาดเนี้ยนี่
เฮ้ย
อยากเหมือนขนาดละ เนาะกินความขนาดละ หม้อเหนื่อยนะสุดยอดโอ้เอาในมานี่
อันนี้ผมไปซื้อในตลาดปกติไม่มีนะ แต่วันนี้ผมเจอไงผมว่าเอ้ยพ่อชอบกินเตา
เนี่ย โอ้อยากขนาดละท่ออยากขนาดนี้นะลำกันเนี่ยอร่อยกะ
เลยจัดมาให้ ทำอะไรกินดีพ่อ
เตาในทองยำมันกะ
ยำเนาะยำเตาเนาะ
ยำนะยำเตา
ยำเตาสูตรครัวป่าไผ่นะ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน
ติดตามนะครับยำเตานะครับสูตรครัวไผ่ครับ
ขอพิงไฟก่อนเดี๋ยวเราไปหาเครื่องกันก่อน
ไปชอบเครื่องมันกะ
เนาะเครื่องมันเยอะไหมพ่อ
เครื่องในหลายอย่างก็เหนื่อยนี่นะ
หลายอย่างเนาะ
ไปชอบกัน
ไปเดี๋ยวพิงไฟหน่อยเดี๋ยวไปหาเครื่องกันครับ
เตาโอ้โห
เตา อันนี้ราคา50 บาทแพงไหมพ่อ
เนี่ย มาแพงกันเนอะมาแพงนะ
ถือว่าแพงไหม ไม่แพงเนาะ
มันได้เยอะขนาดนี้เนี่ยเข้าเนาะ
ก็ถ้าไปแช่น้ำอะไรก็น่าจะพองขึ้นมาเยอะอยู่ เตาแห้ง
นี่กลิ่นหอมขนาดนี้ละนมเนี่ยนี่
กลิ่นสาหร่ายคุณผู้ชม
กินเนี่ยนะ
กลิ่นสาหร่ายเลยนี่ครับเครื่องเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับผมไปพ่อแนะนำเครื่องก่อนมีอะไรบ้างครับผม
มะเขือเหลืองมะเขืออ่อนข่าตะไคร้หอมขาวแล้วก็พริกนะครับมะแห้งโถมะเขือมือนะครับอันกับนะครับผมชะโรดผงถั่วเน่าแล้วก็เกลือนะครับ
ต่อไปทำอะไรพ่อ
ลงมือ ไปโค่นะ
อ๋อเอาแห้งนี่ไปคั่วเนาะ
ไปโค่หน่อยมันหอมขนาด
คั่วใส่น้ำมันไหม
ไม่ใช่โค่ธรรมดาเนี่ย
อ๋อเอาไปโดนความร้อน
โค่เปรียบแล้วเนี่ย
ครับผม
หอมขนาดนี้กระทะลงเตาครับผม โค่นะครับโค่เตานะครับใส่เตาลงไปโค่หน่อยเดียวนะครับ
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับเหมือนกับว่าเราไปผัดให้มันร้อนๆนะครับ มันจะได้กรอบ
นี่ เปลี่ยนสีแล้วเนี่ย นี่หอมขนาดนี้นี่นะ นี่กลิ่นออกมาละ นี่ครับได้แล้วครับผม นี่
มันจะแห้งๆขึ้นมา โอ้ย หอมเลยคุณผู้ชม
หอมหอม
เตาแห้งเอามาจีในกระทะนะครับ อันนี้คั่วมันเรียบร้อย ที่มันแบบแผ่นใหญ่ๆก็หักหน่อยเนาะ
หักหน่อย
เวลากินจะได้กินง่ายนะครับ กรอบเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเริ่มยำกันแล้วเนาะ
เติมเยี่ยมครับใส่น้ำลงไปครับ
เริ่มจากการใส่น้ำครับอันนี้เป็นน้ำต้มเหรอเอาน้ำธรรมดาได้ไหม
น้ำตัว น้ำธรรมดาก็ได้
อ๋อโอเคแล้วแต่เลยนะครับน้ำธรรมดาน้ำต้ม
เดี๋ยวเตะ
มันเริ่มแบบขยายตัวแล้วคุณผู้ชมเริ่มเป็นเส้นแล้วอ่ะ
นั่น ไม่ใช่ละ
อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ
กลิ่นหอมขนาดนี้
อันนี้คือมะแห้ง
มาแห้งมาแห้ง
เนี่ยคม
ถ้ายำเต้านะครับมีได้มาลอยแล้วเนอะ
ครับ
ต้องมีมะเขือเหลืองเนี่ยมะแห้งเนี่ยอ๋อสุดยอดเข้ากันขนาดเลย ทำไรไหลเลย <laughs> อยากขนาดละ
ยังไม่เสร็จนะครับน้ำลายไหลแล้ว ต่อไปปรุงรสนะครับ
เกลือนะครับ ชูรส นี่ครับ
ตามด้วย ผงถั่วเน่า
ของเน่า
ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้
เอาละครับผม
ยำเตาสุดครัวไผ่ครับเครื่องประมาณนี้ครับผม โอ้ยกลิ่นหอมเลยอ่ะ
หอมขนาดนี้
กลิ่นมาเลยอ่ะ จากที่เป็นแผ่นเป็นอะไรกลายเป็นเส้นแล้วครับเส้นเล็กๆละ
โอ้โหกลิ่นได้ขึ้นมาเลยหอมขนาดนี้ นี่เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเนาะ
ครับถ้าชอบน้ำใส่น้ำลงไปก็ได้เนอะพอชอบอีเนอะ
โอเค
เนี่ยชอบเนี้ย
บางคนก็อาจจะใส่น้ำเยอะหน่อย นี่เรียบร้อยครับสูตรพ่อครับผมไปเดี๋ยวไปชิมกันครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชม้
โอ
ยำเตาสูตรครัวไผ่ครับ
เอาละครับกลิ่นหอมขนาดด้วย
วันนี้ ให้พ่อจัดการเองครับผม พ่อชอบมากเตา
นี่ครับ
โอ้ยใส่มาแห้งด้วยพ่อ
นี่
นี่มาแห้งปิดหัวหน่อย
ฮะ
เฮ้ย
นี่ครับ เอาละครับผม
เต็มช้อนเลยครับผม โอ้ย กรุบๆเลยเสียง เป็นไงบ้างครับ
อีกาหมกขนาด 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 ความขนาด
หอมครับ
โอ้ช่วยวัด
ของโปรดพ่อเลยนะครับเมนูยำเตาเนี่ย ตาก็ชอบนะ ตาก็ชอบมากครับ ผมซื้อไปให้ตาอยู่ถุงหนึ่ง
อืม
ซื้อฝากตา
อืม
ข้าวกับนี้นะมาแห้ง
อืม
อันสุกมันเขากินไหมพ่อ
ผมเคยกิน
อ๋อ
โจรเนี่ยมั้ง
โอ้ย ข้าวเหนียวครับ มันเป็นไงมันหอมเหรอพ่อหอมเตาเหรอ
หอมเดียวโคน่ะ
ทำข้าวใหญ่ๆเลยอาหารถูกปากครับ ขอลองชิมดูหน่อย
เหมาะ
อันนี้เราใส่พริกสดไปด้วยนะครับเนาะ
นั่น
หอมดีนะ
หอม
หอมเตา มีกลิ่น ข่าด้วยข่าตะไคร้
ข่าตะไคร้หอมขาว
ครับ โดนพริกเหรอเผ็ดข่าหรือเปล่า
จะดีมักจะดีชอบนะ
ยังไงอ่ะ
มักเผอชอบมันเนี่ย
อ๋อ บางคนก็ชอบมากบางคนก็ไม่ค่อยชอบ ผมนี่กินได้ครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพ่อชอบให้พ่อกินกันอันนี้เราไม่ได้ทำหมดนะครับเหลือไว้อยู่เดี๋ยวพ่อก็ไว้ทำกินเวลาจะกินมันก็ง่ายอยู่เนาะ
ง่าย
ไม่ทำยาก เป็นไอ้กระเจี๊ยบเขียว มะเขือมึน
เต้าเฮียงนะไป ไหนบ้างมันเป็นอย่างเนี้ย
ครับ เตาสดนี่ก็เสียได้เนาะ มันเสีย
ไม่ง่าย
เตาตากแห้งเนี่ยเก็บได้นานครับ เนี่ยข้าวเหนียวครับวันนี้ ยืดยืดไง ไม่ขมหรอพ่อผมว่ามันขมนะ
ครับเต้าเฮียงก็ขม
เอาเหรอ
เปียกฮันเนอร์ มะเขือนะมะเขือคืนนะใส่เต้าเถอะต้นมะเขือ
มันหอมอย่างเดียวเนาะ หมดจานจริงนะเนี่ย
เหมาะเหมาะ
<laughs> มันดีอยู่เตาอ่ะกินเยอะได้อยู่มันเป็นพืชเฉยๆ เป็นพืชเป็นสาหร่าย ตาก็ทำสูตรนี้มั้งเพราะเวลาตาทำกินเนี่ย
ชุดไหนกัน
สูตรเดียวกันเนี่ยเนาะ
ไม่กัน เดี๋ยวเขาป้อมโค้มาความเนอะเขาโค้กันนะโค้หน่อย
ครับ
ถ้ามันโค้สีเขียว
นี่สีจะออกแบบคำไอสีออกทางน้ำตาลหน่อย คั่วสุกแล้วครับหอม วันนี้อาหารถูกปาก
น้ำถูกปาก
คนสมัยใหม่บางคนอาจจะไม่รู้จักแล้วนะเมนูเนี้ยยำเตา
นั่นน่ะ
เนาะ คนที่เคยกินนี่หากินยากแล้ว
ยากอ่ะเต้านะ ถ้าน้ำมีเต้านะน้ำชาแล้ว
อ๋อถ้าเกิดน้ำมันไม่สะอาดไม่มี
ไม่มี
ครับ
รนยุกรนยาตายหมดอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นน้ำห้วยมั้งน้ำห้วยน้ำอะไรน้ำใสๆ
น้ำห้วย นั่น ถ้าน้ำมีเต้านะกินได้เนาะน้ำมา
อ๋อ ถ้ามีเตามีอะไรก็แหล่งน้ำสะอาด
เออ
เขาก็ถือว่ากินได้นะครับกินน้ำได้
เหมาะ
ทำข้าวเน้นๆเลย นี่มีมะเขือเหลืองด้วยนะ หั่นมาหน่อยนี่
อืม
เปลือกมันมะเขือเหลืองนี่เขาไม่กินเม็ดมันหรอเพราะเนื้อข้างในไม่กินหรอกส่วนใหญ่กินแต่เปลือกเปลือกมันหอมมั้ง
ถ้าเปลือกหอม กินหอม
อ๋อ
อร่อยเหนียวนุ่มๆเยอะ
โอ้ย
ชอบ
แต่มะเขือเหลืองมันหอมจริงนะมันมีกลิ่นหอม
หอมกัน มะเขือเหลืองนะโคใส่ปลาไหล
อ่าใช่ใช่ใส่
เหมาะเนอะ
ผักคาดผักเพชร
อืม
อืม
อร่อยมันก็สุดยอด
ใส่ขมิ้น
ข้าวมิ้นข้าวเหลือง กินเต้ากัน
กินต่อ <laughs> ไม่ต้องนึกถึงเมนูอื่นครับกินเมนูนี้ก่อน
เอาเลยก่อนเอาที่อร่อยเนี่ยก่อน
ที่อร่อยก่อน
อืม
<laughs> ติดปาก
อืม
กัดแตกตุบนี้เลยนั่นแหละ อืม
อืม
ไม่หมดจริงนะคุณผู้ชมดูดิจานใหญ่เลยเนี่ย วันนี้ไม่เน้นข้าวครับเน้นกับ
เหมือนข้าวนั่นน่ะข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งข้าวกินบ่อยอยู่ไง <laughs> ข้าวกินทุกวัน <laughs> แต่เตานานๆทีครับ
อ่าเนาะ
เพราะว่าเน้นเตาดีกว่า
เนี่ยมันเป็นแบบผิดหวัง อืม อืม
อืม
อันนี้นะ ถ้ากินนะมันก็กินขมขมนิดหน่อยทำมากนะอยู่สักพักบานขนาดละ
อ๋อ
อืม อืม ถ้ามีเตายำเตาเนี่ยมีอะไรมันจึงไปชอบจนได้อ่ะ
อ๋อของคู่กัน
อืม
ขาดไม่ได้ครับ
อืม อืม
ถ้า ได้กินอย่างเดียวล่ะถ้ามีได้กินแต่เตาอย่างเดียวกินไหม
มันจำเป็นนะครับมีก็
<laughs> แต่หมายถึงว่าเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะ
จำเป็นกันนะ ถ้ามันขาดไปแบบนี้เขาไปหมักทางอย่างมาแห้งมาแห้ง
อ๋อมะเขือพวง
มาแห้งเออนั่นก็อะไรเนอะ
อ่า
ครับนะทำมีอันนี้แต่มันเป็นที่หนึ่งละ
ครับที่หนึ่ง
อืมผิดเพศอ่ะ
<laughs> เอาพริกออกแล้ว
ไหน ไหนเกียน
<laughs> เมื่อกี้เราหันไปกินหมดเลย
อืม
โอ้ยเผ็ดเหรอ โดนกินโดนพริกเยอะครับ
ไหนเว้ย
คำสุดท้ายและคำข้าวนะ อันนี้ปิดท้ายอยู่มั้งเตาต้องอีกคำหนึ่งอะ
ไม่ท่า
ถ้ามันเต็มปากเต็มคำบนกันก็กินยากนะพ่อเนาะ
ยังเขากินป้ากะ
ดูชอบไม่ชอบครับหนึ่งจานครับกินหมดเลย
เท่า
โอ้ย
พริกอะไรไม่เอาเลย เป็นละ
<laughs> เอาพี่ไป คำสุดท้ายแล้วครับ
พริกไทยแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเพิ่มนี่หน่อย
เพิ่มหน่อย
เขือพวงครับผม นี่คำสุดท้ายหนึ่งจานครับคนเดียว
ขยะขนาดละ เตรียมที่แล้ววันนี้
เต็มที่เต็มที่ไหนครับ
นี่
ปิดท้ายครับ คลิปเขาให้ เขือพวงแตกในปากตุบตุบตุบตับเลยพรุ่งนี้กินอีกไหมจะซื้อมาอีก
ไม่ไปอ่ะซื้อมาไปอ่ะ
ซื้อมาไว้ <laughs> ต้องเว้นช่วงเนาะ
ก็
กินติดกันทุกวันก็ไม่ไหวเดี๋ยวถ้าได้ไปอีกถ้ามีเดี๋ยวผมซื้อมาอีก
มา
ก็เอามาให้พ่อชิมก่อนว่ามันอร่อยจริงไหมเพราะว่าบางอย่างเขาทำก็แบบเตาแก่เงี้ยมาทำมันก็ไม่อร่อยนะ
ให้กัน นั่น
มันจะมีจังหวะมีช่วงของมันนะคุณผู้ชมถ้ามันแก่มากก็ไม่อร่อย
เราชื่อเต้าไปผ่อนหน่อยบางทีก็ธรรมชาติเขาเอาบ้านขี้ดินขี้โคอะไร
ใช่อันนี้ถือว่าสะอาดไหม
ในสัตว์น่ะใช่
โอเคเดี๋ยวถ้าได้ไปอีกเดี๋ยวซื้อมาอีกครับ โอเคหมดจานครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับยำเตา ฉุดขั้วไผ่ครับอร่อยครับ
หมดแล้ว